มาดูต้นทุเรียนต้นเล็กของผมที่บ้านนะครับ ต้นนี้อายุประมาณ 3 ปีเข้า 4 ปีนะครับ ตอนนี้เข้ามา 4 ปีแล้วล่ะ ฝึกทำดอก ปีที่แล้วฝึกทำดอกนิดนึงได้ 3 ลูกนะครับ ปีนี้ได้ 14 ลูกนะครับ ก็ต้นเล็กนะ แต่ว่าก็ยังให้ผลผลิตได้รอลุ้นอยู่ว่ามันจะให้ผลผลิตรวม ทั้งหมด 14 ลูกนี่ได้น้ำหนักกี่กิโล ตอนนี้เบ่งพูสุดๆนะครับ ก็ใช้ 12 12 7 ของ N-Tech นะครับเบ่งพู แล้วก็ใช้ตัวพ่นขยายผลนะครับ ชุดขยายผล พ่นทุกๆ 3 วันนะครับ เพราะว่าต้นเขาเล็กมากเลย ต้นเขาเล็กมาก แล้วก็เราก็ไว้ลูกเยอะด้วย 14 ลูกนะครับ ตอนนี้ลูกเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 3 ไปปลายไป 4 แล้วล่ะ สังเกตเห็นนะครับ ก็เป็นการทดลองเนาะเป็นการทดลอง เราอยากดูว่า ทุเรียนต้นเล็กขนาดนี้เนี่ย การให้ผลผลิตเป็นอย่างไร แล้วการดูแลใส่ปุ๋ยใส่ยาเป็นอย่างไร ก็ถือว่าเป็นการทดลอง ครับ ดูสภาพใบก็สวย ก็ถือว่ายังทำได้ดีอยู่ ขอติดตามดูนะครับ